เรื่องของการเมืองเป็นเรื่องที่สับสนวุ่นวาย และหลายครั้งก็เต็มไปด้วยความรุนแรง ลิ้นของโยฮันและนิ้วมือของคอร์เนลิส จุดจบที่แสนเศร้าของสองพี่น้องเดอร์วิดที่ถูกฆ่าและกินโดยพลเมืองของตัวเอง ถ้าใครเคยไปกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ก็อาจจะคุ้นเคยกับชื่อสองพี่น้องโยฮันและคอร์เนลิสเดอร์วิดกันมาบ้าง ลิ้นของโยฮันและนิ้วมือของคอร์เนลิสเป็นหนึ่งในบรรดาวัตถุจัดแสดงที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แห่งกรุงเฮกสองพี่น้องเดอร์วิดเป็นใครแล้วทำไมถึงต้องพบจุดจบที่ว่า โดยในวันนี้รายการสรรหามาเล่ากับแอดมินเพจ Black Story ที่จะนำเอาทั้งตำนานและประวัติศาสตร์สุดแปลกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน และเรื่องที่แอดจะนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ก็คือ โยฮันเดอร์วิดนายกรัฐมนตรีที่ถูกประชาชนฆ่าและจับมาแล่เนื้อกิน เรื่องราวย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1672 คือปีที่ถูกบันทึกว่าเป็นปีที่เลวร้ายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเนเธอร์แลนด์ โดยถูกเรียกว่าลำยานที่แปลว่าปีแห่งความพิบัติ ทั้งหมดทั้งมวลมาจากการที่เนเธอร์แลนด์หรือในช่วงเวลานั้นคือสาธารณรัฐดัชได้ทำสงครามกับชาติมหาอำนาจอย่างอังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งสงครามได้สร้างความเสียหายร้ายแรงให้กับประเทศ ประกอบกับยังเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ จนทำให้ผู้คนอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมาก ความเลวร้ายเหล่านี้ทำให้ประชาชนชาวดัชเริ่มมองหาแพะที่จะต้องมารับผิดชอบ บุคคลที่พวกเขามองว่าเป็นต้นเหตุของความเลวร้ายทั้งหมด ก็คือชายผู้มีนามว่าโยฮันเดอร์วิด โยฮันเดอร์วิดเป็นลูกชายของนายกเทศมนตรี และมีพรสวรรค์ด้านคณิตศาสตร์ที่น่าจับตามอง เขาเริ่มอาชีพสายการเมืองตั้งแต่ยังหนุ่ม อายุเพียง 28 ก็กลายเป็นหนึ่งในชายที่ทรงอำนาจมากที่สุดในประเทศ โยฮันดูแลด้านงบประมาณและการคลัง ความสามารถของเขาทำให้เนเธอร์แลนด์มั่งคั่งและรุ่งเรือง จนได้รับเสียงชื่นชมอย่างกว้างขวาง ตระกูลเดอร์วิดยังมีแนวทางที่น่าสนใจอีกอย่างคือ มองว่าอำนาจของกษัตริย์ควรแยกออกจากการเมือง โยฮันพยายามกีดกันไม่ให้วิลเลียมที่ 3 เจ้าชายแห่งออเรน เจ้าชายรัชทายาทเข้ามามีบทบาททางการเมืองมาตลอด เรื่องดูจะไปได้ดีสำหรับโยฮัน เขาได้รับเลือกให้เป็นผู้นำสูงสุดทางการเมืองถึง 3 ครั้ง คือในปีค.ศ. 1658 1663 และ 1668 น้องชายของเขาคอร์เนลิสก็ได้รับตำแหน่งสำคัญในคณะรัฐบาล ระหว่างนั้นความขัดแย้งทางด้านการค้าทางทะเล ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับอังกฤษ ลุกลามใหญ่จนกลายเป็นสงครามในปีค.ศ.
1665 แต่โยฮันก็ยังสามารถควบคุมสถานการณ์การรบบนน่านน้ำได้ดีไม่มีปัญหา แต่แล้วความซวยก็มาถึงเมื่อหลุยที่ 14 กษัตริย์แห่งฝรั่งเศสตัดสินใจประกาศสงครามกับเนเธอร์แลนด์ขึ้นอีกทาง กลายเป็นว่าโยฮันต้องรับศึกทั้งทางบกและทางทะเลไปพร้อมๆกัน แม้เนเธอร์แลนด์จะเก่งทางเรือแต่สู้ฝรั่งเศสไม่ได้ในทางบก กองทัพแพ้แล้วแพ้อีก จนประชาชนเริ่มหมดความอดทน เริ่มก่นด่าโยฮัน และคิดว่าเจ้าชายวิลเลียมที่ 3 น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในยามหน้าสิ่วหน้าขวาน และทำให้เนเธอร์แลนด์อยู่ใต้อำนาจของเจ้าชายวิลเลียมที่ 3 ผู้เป็นสตาร์คโฮเดอร์ในขณะนั้น วันที่ 21 มิถุนายน คศ 1672 โยฮันถูกลอบสังหารจากมือมีด เขารอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้ แต่ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส โยฮันประกาศลาออกจากตำแหน่งในวันที่ 4 สิงหาคม คศ 1672 ทว่ามันยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะน้องชายของโยฮัน คอร์เนลิส ถูกจับกุมตัวในข้อหากบฏ และพยายามปลงพระชนม์เจ้าชายวิลเลียมที่ 3 เชื่อกันว่าเป็นการใส่ร้าย ในขณะที่โยฮันเดินทางมาเยี่ยมน้องชาย แต่เขาถูกฝูงชนมากมายล้อมจับ และฆ่าในเดือนสิงหาคมในปีเดียวกัน อเล็กซองดูมา นักเขียนชาวฝรั่งเศสบรรยายภาพเหตุการณ์สุดโหดนี้ในหนังสือเรื่อง Black Tulip ว่า ฝูงชนที่โกรธเกรี้ยวดึงตัวสองพี่น้องออกมา ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาขัดขวางพวกเขา ร่างของสองพี่น้องถูกแขวนบนตะแลงแกง ก่อนจะตัดชิ้นส่วนและอวัยวะออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และฝูงชนก็แบ่งเนื้อของสองพี่น้องเอาไปกิน และยังนำชิ้นส่วนเหล่านี้เข้าไปประมูลขายในตัวเมือง บางก็บันทึกไปไกลกว่านั้น โดยอ้างว่าชาวดัตช์กินเนื้อของอดีตผู้นำ มีคนควักลูกตาแล้วจากนั้นก็จับเข้าปาก ยืนเคี้ยวให้หายแค้น แน่นอนว่าพระเจ้าวิลเลียมที่ 3 ซึ่งเคยเป็นคู่แข่งกับตระกูลเดอวิดมาก่อน ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงหรือลงโทษใดๆ ปัจจุบันลิ้นของโยฮันและนิ้วกลางของคอร์เนลิส ถูกเก็บรักษาไว้เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น ปัจจุบันมีรูปปั้นของโยฮันเดอร์วิดอยู่ 3 แห่งในเนเธอร์แลนด์ เพื่อระลึกถึงชายผู้ถูกฆ่าอย่างไม่ยุติธรรม และแม้ว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ แต่นี่คือสิ่งที่ชาวดัตช์สามารถมอบให้พวกเขา เพื่อบอกว่าพวกเขาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสองพี่น้อง และทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดจบของกลุ่มที่เคยทรงอำนาจทางการเมือง หากแต่ต้องพบจุดจบที่น่าเศร้าและสยดสยอง เอาล่ะค่ะ ก็จบไปกันแล้วสำหรับโยฮันเดอร์วิด นายกรัฐมนตรีที่ถูกประชาชนฆ่าและจับมาแล่เนื้อกิน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาเล่าให้ฟังแล้วล่ะก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ